เรื่องแรกนี่จะเรียนรู้เรื่องเส้นชีวิต มา ใครอยาก จะดูดวงบ้างวันนี้ <laughs> อาจารย์ เส้นนี้ แล้วก็ เส้นนี้ คนเราเกิดมาเนี่ย มีคำที่น่าสนใจเขาเรียกว่าพัฒนา พัฒนาเนี่ย ขอแบ่งไว้สองส่วนหนึ่ง พัฒนาไปสู่ความพินาศ เอาละ ชีวิตเกิดมาเนี่ยเพื่อพัฒนา หนึ่ง พัฒนาสู่ ความ พินาศ นาศสอนนี้ป่ะ สองพัฒนาไปสู่ วินาศนาการ สู่ วิวัฒนาการ เรา เกิดมาแล้ว เราก็มุ่งหวังว่าชีวิตเราจะต้องได้การพัฒนา ทีนี้การพัฒนาของชีวิตเราเนี่ย เราไม่สามารถจะเป็นผู้ กำกับตัวเองได้สมบูรณ์ จึงมีอื่นมาเป็นตัวแปร ตัวแปรของชีวิต ทำให้เราพบว่าชีวิตหลายครั้ง เราก็ได้สิ่งที่เราถูกใจ หลายคราวเราก็ได้สิ่งที่เราช้ำใจ เราก็แก้ไม่ตกเพราะอะไร ทีนี้แก้ไม่ตกเพราะว่า เรายังไม่มี ผู้ที่รู้เรื่องชีวิตจริงๆมาให้เรา ฉะนั้นชีวิตเราพอเกิดมาปั๊บ เราก็ไปฝ่าย อันนี้เรียกว่า ดี หรือ บวก แต่ลงดีหรือบวกเนี่ยก็จะไปเรื่อยไป ไปเรื่อยไป แต่ว่าในส่วนหนึ่ง เราก็พบว่าชีวิตนี้ ไม่ดี หรือลบ ตกลงว่าชีวิตของเราเนี่ยมัน แกนชีวิตอยู่ตรงนี้เนาะ แกนชีวิตอยู่ตรงนี้ แกนชีวิต อาจารย์เนี่ยมาวันนี้ ถามว่าเราเนี่ยเราชอบตรงไหนเส้น เราเส้นข้างบนหรือเส้นข้างล่างหรือเส้นตรงกลาง เราจะชอบเส้นของเราคือข้างบน เราตะเกียกตะกายไปหาข้างบน แต่ข้างบนนี่แหละ เมื่อดีหรือบวกเนี่ยเขาเรียกภาษาพระว่า สวรรค์ ตกลงเมื่อไรเราต้องการชีวิตที่ไปฝ่ายบวก เราก็ตะเกียกตะกายเพื่อจะไปสวรรค์ แล้วชีวิตที่ต้องไปตะเกียกตะกายเพื่อไปบวกเนี่ยอาจารย์ มัน บวกตลอดไหมอาจารย์ บวกตลอดป่ะไม่ตลอด นี่ตอนหนุ่มๆเนี่ยอาจารย์มังกรนี่หล่อนะ หล่อจนสาวหลงอ่ะ ตอนนี้ก็เลยหลงสาว กูไปไหนไม่ถูกแล้ว ตกลงว่าที่เรากำลังได้พบกับสิ่งที่เราเดือดร้อนอยู่ขณะนี้ เดือดร้อนเพราะ เราไปคิดว่าไอ้ตัวดีนั่นแหละ ที่มันสำคัญ อ้าวตอน เข้าเรียนหนังสือใหม่ๆก็อยากได้เกรดเท่าไหร่ฮะ เกรด 4พอทำงานก็จะได้เท่าไหร่ฮะ2ขั้น เนาะได้หมดเลย แล้วตอนนี้ก็อยากจะได้ออกเร็วๆ เพราะเรา ข้อสอบสี่อยากไปเรื่อยนะไอ้ตอนอยากเนี่ยเป็นไงฮะตาเปียกตาแฉะใช่ไหม ครูต้องโทรหาใครต้องไปสัมภาษณ์ต้องไปเสนองานแล้วมานั่งบนเนี่ยบ่นเพราะชั่วหรือบ่นเพราะดีอะ บ่นเพราะชั่วหรือดี บ่นเพราะดี ตกลงว่าเราอยากได้ดีของเรา ก็กลายเป็นว่าเราตะเกียกตะกายขวนขวายอย่างเต็มที่เลยจ้ะ นี่ครูของสาธิตไหม มาเลยจ้ะ สาธิตนี่เขาเก่งขยัน ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมาทั้งหมดเลยเอาเก้าอี้มาทีลูกถ้าหยิบเก้าอี้คนละ10 ตัวก็ได้แต่นั่งตัวเดียวนะฮะ ตกลงว่าคนเนี่ยขณะนี้ไปหลงอยู่กับเรื่อง ดี นี่พอหลงกับเรื่องดีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ถามจริงๆอาจารย์สมทวินได้ดีหรือยัง
ก็ยังคิดว่ายังไม่ได้ดี
เพื่อจะได้พวกนี้รู้บ้างเนี่ยนะ ตั้ง66แล้วยังไม่ได้ดีอ่ะ
ไม่ได้ดีอะไรเลย
แต่ไปไปมาจะหมดดีด้วยอ่ะ เข่าก็ไม่ดี ขาก็ไม่ดี กูก็จำไม่ค่อยได้เลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าใครด่ากูจำเก่งนะ ลองสิ ใครด่าใครบ่นกูเก่งนักหนาที่เรื่องเก็บความจำนะ
จำแม่น
ครูอาจารย์ในตอนเข้าสอนใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก แต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว ดูสินะครูคนนั้นทิ้งงานให้กู ตอนแรกเข้า ใหม่ๆเอานักอาจารย์สาธิตเข้าใหม่ๆอยากสอนไหมหนังสือ ตอนเข้ามาสมัครใหม่ๆอ่ะ อาจารย์ ตอบ ตอนมาสมัคร สอนเนี่ยเขาถามว่าสอนไหวไหมตอบว่า ไหวเธออยู่ไกลอยู่ใกล้
ใช่
ไกลหลายกิโลมาทันไหม ทัน เด็กที่นี้ทนนะ
ทนได้
เป็นไงทนได้แต่พอถึงวันนี้เป็นไงฮะ เริ่มพบเลยไหมเริ่มพบเลยไหมกูถูกอาชีพหรือเปล่าวะ เริ่มแล้วเอาไหนใครมาเข้าสอนเกิน5 ปีแล้วยกมือ เกิน5 ปีใครเพิ่งเข้าสอนต่ำกว่า5 ปี นะเธอก็ดูใบหน้าคน5 ปีเป็นยังไงแล้ว5 ปีเธอจะเป็นอย่างนั้นแหละ ใบหน้ากับอายุไม่ไปกันแล้ว วันวัน เพราะเราก็หวังดีแล้วเด็กที่มันดื้อเนี่ยที่จริงมันของมัน ถูกใช่ไหม แต่เราเนี่ยถือว่าไม่ดีอย่างนั้นน่ะแล้วเราก็ปวดหัวไหมกับมันอ่ะ ใครปวดหัว เราตกลงหัวมีไว้เพื่อ นี่คือเส้นกราฟชีวิตที่น่าดูน่าสนใจมาก พอมันขึ้นไปแล้วมันก็เริ่มเป็นไงฮะ มันลง เวลาลงเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้ แต่งหน้าตอนเช้า โอ้โห ยิ้มกับกระจกไม่รู้กี่ครั้ง นี่พวกนี้ไม่ก็ยิ้มแล้ว อยากจะ จิ ดาพาในหมดยิ้มแกกูก็กูอย่างนี้อะไรอย่ามาวัวอย่ายุ่ง แต่พวกโน้นนี่เนียนนะผมจากเส้นหนึ่งโอ้โห ต้อง หวีเป็นฝอย ผู้หญิงก็สระผม กี่วันครั้ง
วันเว้นวัน วันเว้นวัน ไม่อย่างนี้
หรือว่าสระต่อเมื่อเดินผ่านปั๊บเพื่อนบอกกูชักยา มีอะไรตุตุแล้ววะ โอ้ยเกิดเป็นผู้หญิงเนาะ บางคนสระไม่พอยังไปเที่ยวถักเปียยังต้องเที่ยวทำอะไรโอ้โห ของฉันขนาดลูบหัวทีเดียวก็ อย่าขี้เกียจเลยอ่ะ พวกเธอ ตกลงว่าที่พวกเธอหาอยู่ขณะนี้หาเพื่อจะไปหา ดีใช่ไหม หรือ งาม ตกลงเราหา แล้วได้ดีจริงๆป่ะ ได้งามจริงป่ะ นี่พวกเธออยู่ข้างหลังมาถามพวกบนข้างหน้าว่าตอนนี้แกหมดแล้ว กูขออยู่ของกูอย่างนี้มึงอย่ามายุ่งได้ไหม ตอนนี้เรียนแบบดาราป่ะจิดาภา คนไหนเป็นขวัญใจของการแต่งทรงผม ไม่มีแล้วแต่พวกนู้นมีนะ ดาราคนนั้นดาราคนนี้แต่พอตกตอนเย็นขึ้นมาเป็นไง มัน แม้แต่กูก็รำคาญไม่อยากจะมีหัวกูแล้ว แต่งเนื้อแต่งตัวก็กลายเป็น ตอนกลับบ้านนะกลับบ้านเนี่ยใครยังอยู่ในฟอร์มที่กูสวยที่สุดวันนี้ที่กูไปเนี่ยโอ้โหสวยสุดพอกลับบ้านใครยังรักษาไว้ทั้งคืน ตกลงว่ามันขึ้นไปแล้วลงไหม ลง อาจารย์สอนนักเรียนวันนี้สอนแล้วมันรู้สึกคล่องดีเพลินมีไหม อาจารย์ข้างหลังมีบ้าง ร่วมมือกับฉันนะไม่ร่วมขอดูตกทุกข์ได้ยากลำบากเดือดร้อน ใครไม่ร่วมมือกับฉันนี่เวรกรรมตามสนอง เวลาเธอเข้าเรียนเธอก็จะเด็กไม่สนใจ กูแข็งใจ นั่นมาจากการไปสร้างเวรสร้างกรรมกับพระ อ้าว ทีนี้ตกลงว่าชีวิตที่เราเข้าใจกันขณะนี้ก็คือ บวก ลบ บวก เฮ้ยบาลบ เราก็ใจชีวิตอยู่แค่นี้ แล้วเราก็รังเกียจชีวิตที่เป็น ลบ แต่ชีวิตที่เป็นลบนี่หมายความว่าเป็นชีวิตที่มัน เป็นการรับรองผลของการบวกใช่หรือเปล่า แต่เราไม่เข้าใจ ชีวิตที่เป็นเส้นกลางนี่เราไม่เข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงอ่ะต้องพัฒนาตัวเองไปสู่อะไรฮะ วิวัฒนาการ ถ้าพัฒนาตัวเองสู่วินาศนาการนี่ก็จะได้ บวกลบบวกลบอยู่ตลอด งั้นบวกลบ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  ชีวิตที่เรา ดิ้นรนอยู่ขณะนี้ อาจารย์เข้าไปสอนนักเรียนถ้าตอนใหม่ๆพวกนี้ไหนใครมาปีแรกบ้างอย่าหลับตาใครหลับตาได้โดน ห้ามหลับเวลานั่งสมาธิลืมตา เวลานั่งฟังจะหลับโอ้พวกนี้มันเอาอะไรกันแน่วะ <laughs> เธอไม่นะ โดยเฉพาะครูใหม่ๆเนี่ยต้อง แอคทีฟเหมือนเดนี่เนี่ยเหมือนอาจารย์เนี่ย นั่งปั๊บมือที่จริงต้องมีสมุด บันทึกทุกครั้งครูต้องมี คนอื่นเอาแบบไม่ได้ก็เอาแบบพระเทพ เป็นองค์เดียวในโลกที่เป็นผู้นำแล้วก็มี ความต่าง ดังนั้นท่านอาจจะบุคลิกไม่เท่าเรา แต่ว่าคนประทับใจมากกว่าเธอ3 คน <laughs> เพราะว่า ทุกครั้งท่านจะบันทึก แล้วถ้าเวลาไปฟังที่ไหนนะท่านถ้ามีการบันทึกท่านจะไม่ง่วง แต่ท่านนั่งเฉยๆแล้วแต่พูดก็พูดไปผมไม่เกี่ยว กูของกูอย่างนี้แหละอย่ามาสอนกูเลยกูว่า <laughs> ไม่ได้ เพื่อเขียน ประเทศไปที่ไหนบันทึกหมด มีผู้นำองค์เดียวที่ มีปัญญาแก่กล้า นอกนั้นก็เวลาไปแล้วก็เป็นเดินอย่างเงี้ย และจะมีคนหนึ่งปัญญามากกว่าก็ชี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ โดยมากจะพบอย่างนี้เกือบทั้งนั้นเลยแต่ประเทศ ตามจด แล้วก็ตรงไหนที่เขาพาเดินบนเส้นทางไม่ค่อยไปฮะ
ก็ไปที่
มึงอย่าเรามาหลอกกูนักหลอกกูนักหลอกกูนัก ท่านจะเดินแอร์ไปดูที่เขาไม่ค่อยให้ดู
โตอ่ะ
ไปดูที่ว่ามันทำไมแม่กูไป ขนาดฉันจัดนิทรรศการที่เนี่ยบนชั้น3เนี่ยพอจัดปั๊บนั่น โอ้จัดอย่างดีวันนั้นก็โชคดีอีก ข้างหลังเพราะมันเหลือไม่รู้จะว่าไงก็จัดต่อไปเลย ท่านก็เลยเสด็จไปตรงนั้นโอ้โหยืนเขียนเป็นพักใหญ่เลย บุญคุ้มครองแล้วคุ้มครองแล้วคุ้มครองแล้วเคยสนทนา แล้วเขาเก็บความจำยังไง อาจารย์ อาจารย์ อะไร เดี๋ยวชื่ออาจารย์ ทัศนีอาจารย์ทัศนี มาครั้งแรกกับครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไหมวัด อะไรที่อาจารย์จำได้ว่าเปลี่ยน
ในครัวก็เปลี่ยน
ในครัวก็เปลี่ยนแน่ เห็นไหมครัวตอนแรกก็คือครัวอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงนู้นอย่างเดียวนั้นเราไม่เอาตรงนั้นไว้ขายหน้า เรามา สร้างเบิกหน้าบานตาอยู่แถวๆนี้เป็นศาลา อาจารย์ ศาลาอะไร ศาลาอะไรโอ้ ทำไมอาจารย์ทัศนีนี่ห้ามพวกนี้เดินเที่ยวดูในวัดเหรอ ต้องรอบคอบ พระเทพท่าน พระเทพนี่ เสด็จมาที่นี้กี่ครั้งแล้วท่านรู้ไหม
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
กี่ครั้งแล้ว
ไม่ทราบ
ใครทราบแล้วยกมือ ใครไม่ทราบยกมือ ฉันจะดูดิ ยกอย่ามันต่ำที่พวกเธอครูใหม่ๆอ่ะ มันต้อง active ชัดเจนมากเลยนะเธอจะเป็นครูที่เนี่ยพวกนี้แก่แล้วยัง <laughs> เอาไปลง ยกมือขวาอย่ายกมือซ้าย จำไว้ ทักษะของชีวิต ไม่ใช่กูยกของกูมือไหนกูก็ได้ ไม่ใช่ เราต้องชัดมากนะแล้วถ้ายกมือที่งามนะต้องไปดูของ ทหาร โอ้ยถ้าอบรม พยาบาลเนี่ยนะถ้าเป็นของทหาร ต้องติดหูเลยฮะ
แค่เดิน
และตรงเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ แต่ถ้าของทั่วๆไป สงสัยเคยมีนิสัยกวักใครนะ <laughs> มันต้องชัดครูของพวกเรานี่ฉันชื่นใจเช้าขึ้นมาเดี๋ยวโอ้ยไปตรงนั้นไปดูตรงนี้ฉันก็บอกกับ พระอดูว่านี่เนี่ยนะถ้าโรงเรียนมีคุณภาพเนี่ยเขาจะตามติดอย่างนี้ เป็นไง ท่าน พออาจารย์ทัศนีบอกว่าตามติดอย่างนี้ใครชอบใจบ้างยกมือ โอ้ ฉันดูผลงานที่อาจารย์ฝึกน้องๆสิ <laughs> ใครรู้สึกว่ากูก็เหนื่อยทั้งวันทั้งคืนก็เหนื่อย แล้วอะไรกันนักกันหนา ต้องเปลี่ยนใหม่นะพอท่านเก็บความ อึดอัดอยู่ในใจ ท่านจะไม่มีความสุขหรอก นั้นเราเอาใหม่เลยเราจะต้องเอาความเบิกบานใจโอ้โชคดีเลยตอนนี้กูมาล้างแค้นแล้ว สมัยก่อนครูจิกหัวกู ตอนนี้กูเอามาใช้เลย โอ้ยสนุกมากแล้ว ไหนใครเมื่อคืนนอนหลับบ้างครูจาก สาธิตยกมือ นะ แล้วถามว่าที่เหลือเนี่ยเขาให้ไปนอนไม่ใช่ไปไม่นอน เห็นไหมท่านรู้ไหมว่าท่านได้อะไรมามาก แต่ทักษะชีวิตท่านไม่ได้ ดูเด็กฝรั่งคนหนึ่งมาเที่ยวเดินอยู่เนี่ย เยี่ยมอย่างนี้เลย ไม่งอแง เขาสร้างมิตรสัมพันธ์ได้ ชนิดที่เราเกินคาดเลย มาอยู่ 4-5 วันรู้จักหมดตั้งแต่เจ้าอาวาสจนถึงคนครัว ทำไมแกรู้จักคนครัวทำไม หม้อข้าวแก แต่พวกเราเนี่ยมันรู้สึกโอ้โหไม่กล้าแตะตรงนั้นกล้าแตะตรงนี้ถามว่าประคองชีวิตไว้เพื่ออะไร เอาแบบจันทัศนี มันเราจะต้องเก่งกันนะครูอาจารย์ทุกคนเนี่ยที่ฉันบอกตรงนี้เพื่อต้องการจะให้เรา ไม่ใช่ คนยังปรับชีวิตไม่ได้ยังหลับสองคน สองคนลุกขึ้นมานั่งข้างหน้ามา ลุกขึ้นเลยเธอด้วย มา เธอคนที่สองแหละมานี่ เธอคนที่สองมาทั้งหมดมาตรงนี้ มาเปลี่ยน พวกนี้แก่แล้วไม่ต้องสอน ลุกขึ้นมา จะแว่นมา รู้ไหมว่าเธอก็มารู้สึกกูอึดอัดจังเลยว่ะ <laughs> เธอรู้ไหมว่านั่นคือฉันกำลังสร้างบุคลิกให้เธอ พวกเธอยังต้องเป็นครูที่เป็นต้นแบบคนอีกมากมายใครหลับก็ได้เรื่องนั้นทีเนี้ยฉันไม่ นั่งตรงนี้แล้วฉันมานั่งข้างขาฉันนี่นะ แล้วใครหลับกูจะทีไปดูเอาลองดู ไม่มาไม่รู้แต่ว่ามานี้แล้วแต่ต่อหน้าพระรูปนี้ไม่ได้เลยอะ ฉันไม่ใช่เป็นพี่เลี้ยงมากล่อมให้พวกเธอหลับไม่ใช่ เธอต้องมีศิลปะสินี่กระดาษมีใช่ไหมนี่กระดาษมีป่ะกระดาษเธอใช่ไหมเนี่ย กระดาษเธอด้านหลังยังเขียนได้นี่มีปากกาป่ะ ไม่มีโอ้ แจกกระดาษทุกคนอ้าว นี่กระดาษอาจารย์บริษพาไปให้ไป สงเคราะห์คนอนาถาหาของใช้ไม่ได้มา เอาปากกาให้ด้วยโอ้ยตายแล้วกู ทุกคนนะมีกระดาษมีปากกาจดไว้บ้างสิ ที่ฉันถามเมื่อกี้ว่าทำไม พระเทพเสด็จนี้มากี่ครั้งสองครั้ง ฮะ สองครั้ง ได้แล้ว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 เขาก็มีไม่ใช่มีแต่ผมยาวอย่างเดียว ท่านต้องมีองค์ประกอบของท่านชัดมากนะแล้วคนจะรู้สึกว่าโอ้โหครูคุณภาพ ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อครูแล้วก็ไม่ใช่มีแต่วิชา แต่ต้องมีอะไรบางอย่างที่ปรากฏ ความถูกต้องให้ตัวเองให้ได้ อ้าวใครไม่มีปากกาใครไม่มีสมุดอาจารย์มาท่านบริษจะบริการ ฉันเล่นๆหน่อยจ้ะนะ เธอนั่งเรียบร้อยไม่จะว่าอะไรหรอก แต่อย่างน้อยฉันมาเป็นมิตรกันบ้างไม่ได้เหรอ เธอรู้ไหมฉันชื่ออะไร ถามจริงๆเธอมาที่นี่รู้จักพระกี่รูปแล้ว
ตอบเลยไม่รู้จัก
โอ้โห อาจารย์ทัศนีสั่งมาเหรอว่าอย่าไปยุ่งกับพระนะ มนุษยสัมพันธ์เราเรียนไว้ เพื่อต้องการไปตรงไหนขยายพื้นที่เรา ขยายเราถ้าเรามีชื่อแต่อยู่ในเหมือนกับหนังสือ แล้วก็ ตัวหนังสืออยู่ ในเอกสารใบที่10 20 50กว่าจะดึงออกมาอยู่หน้าปกได้เนี่ย ตัวหนังสือตัวนั้น ต้องได้รับการสนใจแล้ว แต่ถ้าไม่ พยายามขยับเหมือนตัวเราเนี่ยอยู่ในโรงเรียนก็อยู่ในที่คนที่50คนที่60คนที่70เราไม่ได้ดึงตัวเราออกมา เราก็กลายเป็นคนที่ถูกลืมไปตลอด เพิ่มเสีย นะถ้าใครเพิ่มปั๊บมาอยู่หน้าปก พออาจารย์ทัศนีจะพานักเรียนมาก็อ้าวน้องๆคนที่1 2 3 4 5 6 7 8แล้วคนที่9แกลืมทุกทีอ่ะเพราะมันไม่เคยปรากฏชื่อเห็นนะ อ้าวทีนี้ชีวิต ที่ดีที่สุดเนี่ยถามท่านจริงๆว่ามันดีที่สุดอยู่ตรงไหนลูก เส้นเนี่ยถ้าเส้นเนี่ยดูเส้นไหน เส้นไหน ฮะ เส้นกลาง ตกลงเมื่อเรียกเส้นนี้ว่าดีเส้นนี้ไม่ดีเส้นนี้เส้นนี้บวกเส้นนี้ลบ เส้นนี้สวรรค์ เส้นนี้ก็ต้องเป็นอะไรฮะ นรก นรก ตกลงว่าสวรรค์ก็น่าไปเนาะ แต่เป็นไงฮะ ถ้าไปนอนโรงแรมคืนนี้เขาคิดเท่าไหร่ลูกอาจารย์ ถ้าไปนอนโรงแรมเขาคิดเท่าไหร่คืนนี้ คืนละเท่าไหร่โรงแรม พันเท่าไหร่
1,200
1,500โอ้อาจารย์จิดาภาตัวเท่านี้ก็คิด1,200เองอันนี้ตัวเล็กนิดเดียว1,500โอ้ย
ที่นี่ไม่มีไม่ห้าดาวคือ
อ๋อ
ไม่มีที่นอนหนาๆ
โอเคฮะอ่านะตกลงว่าของเธอเนี่ยไป1,500หรือ1,200ใช่ไหม ตกลงว่าเรายังติดอยู่1,500ตลอดกาลได้ไหม ไม่ได้เมื่อเราไปติดว่า1,500เนี่ยดีสุด กลับบ้านเป็นไงฮะติดใจตรงนี้มาแล้วมาบ้านเป็นไง มาบ้านเป็นไง บ้านโกดีไม่ดี ดีแล้วก็เมื่อ ที่บ้านมีระดับ1,500 5 ดาวเหรอ5 ดาวหรือกี่ดาว หลายดาว หลายดาว โอ้ยหลายดาว กูเนี่ย เบื่อที่จิกบ้านเนี้ย คนก็ไม่เรียบร้อยบ้านก็รกรุงรังไม่ได้เรื่องเลย ที่ไหนดีกว่า โรงแรม ที่รู้ที่เขาสะอาดคนบริการก็เรียบร้อยคนพูดก็เพราะ แต่ลองไปอยู่สักปีลองดูลุกไป ตกลงว่าพอเราไปติดสวรรค์